สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพบกับวิชาศิลปะเหมือนเดิมนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ เราได้วาดภาพระบายสีนะครับเป็น เทคนิคการใช้สีไม้นะครับ เราวาดภาพเป็น ผลไม้กันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพระบายสีนะครับ ที่เป็นนะครับในส่วนของ ภาพ ดอกไม้กันนะครับ แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวครูต้องหันกล้องนะครับ ในเบื้องต้นนะครับเราจะต้องเริ่มเตรียมอุปกรณ์นะครับก็จะมีดินสอนะครับมีสีไม้นะครับ มี กระดาษนะครับ มีแผ่นกระดาษแล้วก็จะมี ที่เป็น ยางลบนะครับเตรียมความพร้อมนะครับในเบื้องต้นเลยนะครับเราก็จะมา ร่างภาพด้วยดินสอกันนะครับภาพดอกไม้อย่างง่ายนะครับเดี๋ยวเรา จะใช้เป็น ดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มการร่างครับ เบื้องต้นเราเอาแกนกลางก่อนนะครับที่เป็นส่วนของ ที่เป็น จุดที่เป็นเกสรดอกไม้นะครับหลังจากนั้นเราไปแบ่งด้านข้างนะครับให้เป็นมุมที่เท่ากันดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยเราสามารถประดิษฐ์ได้หลายรูปแบบนะครับ ใช้เป็นเส้นโค้งนะครับเราแบ่งเมื่อกี้นะครับครูจะหมุน ดินสอตรงกลางก่อนเป็นวงกลมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ครูจะแบ่งนะครับในมุมที่เท่ากันสี่ด้านนะครับเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ที่มีสี่กลีบนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ มา ไล่เส้นมาตามที่เราได้ขีดไว้นะครับ เราก็ดูระยะนะครับของกลีบดอกให้เท่าๆกันนะครับ อันนี้กูใช้ดินสอ EE นะเพื่อที่จะให้เห็นเส้นที่ชัดนะครับ เราจะใช้ดินสอธรรมดาก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ดอกไม้ หนึ่งดอกเลยนะครับ เป็นดอกไม้หนึ่งดอกนะครับ ที่ มีสี่กลีบนะครับหลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ ขีดเส้นตรงลงมานะครับ ระหว่างกลีบใบตรงนี้นะครับขีดเส้นตรงมา ให้พ้นสุดลงมาข้างล่างเลยนะครับให้พ้นสุดลงมาข้างล่างเลย แบบง่ายๆนะครับปั๊บ ตอนนี้เราได้ที่เป็นดอกไม้แล้วนะครับ ที่เป็นดอกไม้กับก้านแล้ว ต่อไปเราใส่ที่เป็นใบนะครับ ใบไม้และใบดอกไม้นะครับ ดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ยเราสามารถดัดแปลงได้หมดเลยนะครับ ก็เราจะต้องใส่ที่เป็นก้านใบนะครับ อย่างน้อยสองก้านนะเพื่อให้ดูสมส่วนนะครับ เราก็ขีดเป็นเส้นโค้งๆนะครับ ปั๊บอะไรครับ แบบ ง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ ระยะของใบเราอาจจะตรงกันหรือว่าไม่ตรงกันก็ได้นะครับหลังจากนั้นเรามาให้มาตรง โค้งๆนิดนึงนะให้ดูแบบ ปึ๊บนะครับ ตอนนี้เราได้ภาพร่างที่เป็น ตัวดอกไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวครูขอเพิ่มความเข้มอีกเราจะได้เห็นชัดนะครับ บางทีเส้นมันอ่อนเกินไปนะครับ เราก็มองไม่ชัดใช่ไหมครับ เราก็จะต้องเพิ่มนะครับ ความเข้มของเส้นขึ้นอีกนะครับ เส้นอ่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวครูต้องเพิ่มความเข้ม เดี๋ยวกล้องมันจะปรับจับภาพไม่ชัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราร่างภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้อง <coughs> เตรียมสีนะครับ สีในโทนที่เราจะระบายที่เป็นส่วนของดอกไม้ นะครับ แล้วก็ใบไม้ใบดอกไม้นะครับ เราก็เตรียมสีไว้เป็นสีเพื่อใช้สีที่เป็นโทนสีแดง นะครับ โทนสีแดง ที่เป็นดอกแล้วก็ใบสีเขียวนะครับ ส่วนสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าเนี่ยก็จะใช้ใน ส่วนที่ต้องการเพิ่มความเข้มของสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ เพราะว่าสีน้ำเงินจะมีค่าความเข้มที่เป็นลักษณะเป็นเงานะครับ ผมก็ ลง เอาสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นจอสีแดงๆส้มๆนะครับ เราระบายลงไปแบบเรียบๆนะครับ อันนี้กูใช้ การจับแบบจับดินสอนะครับระบายลงไปก่อนนะครับ ครูจะระบายไปในทิศทางที่ไปทางเดียวกันนะ นี่ระบายทุกกลีบเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่กลีบเลยต่อไปนะครับก็จะเอาสีแดง นะครับสีแดงนะครับระบาย ได้สองแบบเลยนะเราจับแบบเอียงนี้ก็ได้นะแบบเอียงเนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะทำให้สีเนี่ย สามารถ ระบายได้รวดเร็วนะครับแล้วก็สีค่อนข้างที่จะ ดูนิ่มๆนะครับดูนุ่ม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 ดีนะครับ ดูได้นะครับนี่ นักเรียนสามารถที่จะระบายสีนะครับทับลงไปในสีแรกที่เราระบายเมื่อกี้นะครับ ระบายทับไปได้เลยนะครับ มันจะเกิดการผสมกันระหว่างสีนะครับ นะครับ ทุกอันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเราสีด้วยนะครับ สามารถระบายทับไปเลยครับส่วนที่เราทับไปนะครับ มันจะทำให้เกิดสีที่ ยังเป็นสีที่ผสมกันนะจะมีความสวยงาม มันจะบอกว่าสีเนี่ยนะครับมุมนี้เป็นสีที่อ่อนหรือว่าเข้มนะครับบอกได้นะครับ ตอนนี้เราได้ที่เป็นดอกนะครับต่อไปที่เป็น ส่วนที่เป็น เกสรตรงกลางนะครับดูก็เดี๋ยวกูจะใช้ สีม่วงนะครับ มาลองดูสีม่วงกันนะครับเราใช้สีอื่นก็ได้นะครับ <coughs> ที่เป็นสีที่ แตกต่างกับสีที่เป็นสีกลีบดอกนะครับมันจะได้เกิดความ น่าความอะไรอะความเป็นจุดเด่นนะครับ <laughs> นี่นะครับสีม่วงนะครับ ให้มันต่างกันนะครับนี่ ต่อไปนะครับที่ครูบอกว่าสีตัวนี้นะครับสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเราสามารถระบาย บริเวณขอบของส่วนที่เป็นจุดเกสรนี่ครับมันจะทำให้รู้สึกว่า ตัว บริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นเงาแล้วก็มีความเข้มและอ่อนนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินหรือว่าสี ฟ้าเนี่ยพอระบายทับลงไปในสีอื่นเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันจะเป็นเงานะครับเกิดขึ้นนะครับ ระบายลงไปนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวลงมาลงที่สีนี่หน่อยนะที่กลีบดอกนะครับเราครูก็ระบายลงไปนะครับ ตามขอบนะตามขอบจะรู้สึกว่ามันจะเป็นเงาเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ตามขอบนะ นะครับเมื่อเราได้ที่เป็น ส่วนที่เป็น ดอกแล้วนะครับต่อไปเขาจะเป็นที่ก้านนะครับ นะครับส่วนที่เป็นก้านนะครับครูจะใช้สี น้ำตาลนะครับสีน้ำตาลก็มีหลายอันนะครับเราจะเลือกใช้ได้ ตามความชอบได้เลยนะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะครับใช้สีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีการ ใส่สีเขียวลงไปด้วยนะครับเพื่อให้รู้สึกว่ามีความสดชื่นนะครับลงไป สีน้ำตาลลงไปนะครับ ระบายแบบขึ้นลงขึ้นลงเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องเต็มนะครับไม่ต้องระบายไม่ต้องเต็มนะ เสร็จแล้วนะครับก็ใช้สี เขียวเข้มนะครับระบายลงไป ไม่ต้องทับสีน้ำตาลหมดนะครับ บางส่วนให้รู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ครูขีดลงไปนะครับ นี่ นะครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะระบายส่วนที่เป็น ใบนะครับ ส่วนที่เป็นใบนะครับจะมีสีที่ค่อนข้างอ่อนด้วยนะครับ เราจะใช้สี เหลืองนะครับลงไปก่อนนะ สีเหลืองนะรู้สึกว่า มันจะมีใบปลายใบที่มันมีสีอ่อนนะครับ ลงสีลงไป ให้ทั่วนะครับไม่ต้องแน่นเกินไปแต่ว่ามีความทั่วบริเวณนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่สีเขียวอ่อนนะครับ ลงไประบายแบบแนวราบแบบนี้แบบเอียงๆนะครับ พอเราใส่ ระบายสีเขียวอ่อนลงไปรู้สึกว่า ใบไม้เนี่ยนะจะ มีใบที่ มีสีอ่อนและเข้มเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีสีเหลืองที่เราลงไป ครั้งแรกนะครับ อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เราระบายแบบ ไม่ต้องให้ปิดทับสีเหลืองระบายแบบว่าให้สีมันรู้สึกว่าผสมกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้สีเขียวนะครับต่อไปนะครับเราจะใช้สีเขียวที่เข้มขึ้นมานะครับ นี่ครับ ถ้าใคร มีสีเขียว ด้ามสองด้ามนะที่ไม่สามารถตั้งค่าน้ำหนักได้ให้นักเรียนใช้วิธีการกดและ ยกมือนะครับ เวลาระบายสีนะครับให้เกิดสีอ่อนและเข้มด้วยกัน กดน้ำหนักหรือว่ายกน้ำหนักนะครับอันนี้ครูก็ลงสีที่มันมีความเข้มขึ้นไป นะครับ นะครับเห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นว่าใบไม้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลง พอเติมลงไปนะครับสีลงไป จะรู้สึกว่ามีความ สดชื่นมาครับต่อไปครูจะใส่สี เขียวเข้มนะที่ใบไม้บางจุดนะครับระบายลงไป บางจุดนะรู้สึกว่า ใบไม้เนี่ย มันมีมิติด้วยในใบไม้นะครับ นี่ครับใส่บางจุดนะครับใส่บางจุดไม่ได้ระบายหมดนะครับ ทั้งใบใส่แค่บางจุดนะครับ จุดที่ควรใส่ก็คือบริเวณขอบขอบของใบไม้นะครับจะรู้สึกว่าเป็นใบไม้ที่มีความเข้มและ มี มิติไปในตัวด้วยนะครับ นะครับเห็นหรือยังครับ ต่อไปนะครับที่ใบหนึ่งด้านหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องตกใจเราสามารถทำได้หลายรอบนะครับ เราก็ฝึกนะครับ เพื่อเอามาใช้นะครับในชีวิตประจำวันแล้วก็ในรายวิชาอื่นเช่นทำใบงานนะครับ เราก็สามารถนำเทคนิคทางศิลปะไปปรับใช้ได้ ให้ลงตัวและเหมาะสมนะครับ คุณก็เอาสีขีดลงไปนะครับนี่ บริเวณตกท้องแต่งหน่อยครับสีเขียว สีแห่งธรรมชาตินะครับ ลงไปเลย นะครับเมื่อเรา ระบายสีเขียวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาตรวจดูว่าตรงไหนที่เราควรเพิ่มสีไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณจะดูที่ใบที่กลีบดอกนะครับข้างบนนะคือว่าจะ รู้สึกว่าสีมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครูก็ <coughs> เอาสีแดงมาเพิ่มนะครับ เพิ่มสีแดงลงไปให้สี ให้ดอกมีความสดมากขึ้นนะครับเราก็เพิ่มไปบางจุดนะครับ เราเพิ่มลงไปได้นะครับ เพิ่มลงไป นะครับ เพิ่มสีลงไป เราไม่ต้องกลัวนะครับเราต้อง ให้มีความกล้านะครับกล้าที่จะระบายสีนะครับถือว่า เป็นการฝึกนะครับฝึกทักษะนะครับฝึกสมาธินะครับฝึก กระบวนการคิดสร้างสรรค์นะครับ เพิ่มลงไปนะคุณจะเพิ่มไปทุกอันเลยนะเพิ่ม ครึ่งกลีบใบนะครับ เพิ่มลงไปเลย นะครับ นักเรียนสามารถใช้สีอื่นก็ได้นะครับเช่นต้องการดอกสีส้มนะครับดอกสีชมพูดอกสีฟ้าก็ได้แต่ว่าให้เรียนใช้เทคนิคการเพิ่มสีแบบนี้นะครับมันจะทำให้ภาพเราเนี่ยมีความแปลกใหม่แล้วก็มีความน่าสนใจเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็การทำงานแบบนี้นะครับจะมีความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ โอเคนะครับครูก็ได้เพิ่มมาแค่นี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปครูจะระบายสีพื้นหลังบางๆนะเพื่อ ให้ภาพเนี่ยเป็นภาพที่มีความสวยงามสมบูรณ์เกิดขึ้น อีกนะครับเพิ่มขึ้นอีก ครูจะใช้นะครับพื้นหลังที่เป็น เราต้องดูด้วยนะครับว่า ตัวด้านนี้เราใช้สี มีสีแดงสีเขียวใช่ไหมครับเราก็จะใช้พื้นหลังที่เป็นสีที่ไม่อยู่ในนี้นะครับครูจะใช้พื้นหลังที่เป็นสีฟ้านะครับครูจะใช้พื้นหลังที่เป็นสีฟ้าหรือว่าเราจะใช้สีน้ำเงินก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองสีฟ้าแต่ว่าสีฟ้าต้องเป็นฟ้าอ่อนๆเลยนะเพราะว่าที่ขอบเนี่ยเมื่อกี้เรา ลงด้วยสี ระบายด้วยสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราต้องระบายสีฟ้าอ่อนนะครับเพื่อให้เป็นพื้นหลังเป็น background นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้นะครับที่ไม่ระบายสีพื้นหลังก็ได้นะภาพก็จะมีเป็น อีกสไตล์หนึ่งนะครับเดี๋ยวครูขอ ระบายพื้นหลังนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับ กวาดสีฟ้าลงบางๆนะครับ เดี๋ยวลากยาวๆไปเลยนะครับให้เต็มนะครับ บางๆครับ นะครับให้ลงแป๊บเดียวนะครับ กระดาษที่ใช้นะตอนนี้ครูใช้กระดาษ A4 นะครับครูใช้กระดาษ A4 เพราะว่า หาง่ายนะครับเราใช้กระดาษอะไรก็ได้นะครับที่สามารถระบายได้นะกระดาษลายเส้นก็ได้นะกระดาษกระดานก็ได้กระดาษสมุดวาดเขียนก็ได้กระดาษ A4 ก็ได้ นะครับหรือว่าจะเป็นกระดาษ A4 ที่ใช้แล้วแต่ว่าด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะครับยังไม่ได้ใช้อะไรทีเราก็สามารถ เอาส่วนข้างหลังนะครับมาใช้ได้ยิ่งประหยัดไปในตัวด้วยนะครับ ยุคประหยัดยุคประหยัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับระบายลงไปเลยนะครับปาดยาวๆลากยาวลงไปเลยบางๆนะครับ ให้เป็นบรรยากาศตอนนี้เราได้ดอกไม้นะครับวาดภาพดอกไม้จาก สีไม้นะครับ นี่ครับระบาย จึ๊บ นะครับก็ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเพื่อให้ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงาน ชิ้นโบแดงของเรานะครับเราก็ทำการนะครับทำอะไรเอ่ย ทำการ เซ็นชื่อนะครับหรือว่าของตัวเองหรือว่าเขียนชื่อของตัวเองลงไปเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือชิ้นงานของเรานะครับ เราก็เอาสีไม้นะครับหรือว่าเราจะใช้ ดินสอก็ได้นะครับแล้วก็ เขียนลงไปเลย นี่อันนี้ครูก็เขียนลงไป นะครับ เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็มีวันที่นะครับ จุ๊บเสร็จนะครับ มีชื่อนะครับเราเขียนชื่อลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยวันที่นะครับวันนี้ วันที่ลงไปนะครับเขียนลงไปวันที่นะครับเดือนแบบย่อนะครับแล้วปีนะครับเราจะรู้ว่าชิ้นงานนี้นะครับเราสร้างสรรค์เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรเราจะมี หลักฐานไว้นะครับ นะครับครูก็ขอฝากให้พวกเรานะครับ ครูก็ขอฝากให้พวกเรานะครับได้ฝึกนะครับ ฝึกฝนนะครับการวาดภาพระบายสีด้วยสีไม้นะครับให้ บ่อยๆนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถฝึกได้ตลอดเวลาเลยนะครับนะอยู่ที่บ้านนะหรือว่า ใช้หรือว่าเราไปท่องเที่ยวที่ไหนเราก็สามารถหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับสามารถมาสร้างสรรค์ผลงานได้ไม่จำกัดนะครับ <laughs> นะครับก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับนะยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ฝึกสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพื่อให้เกิดความสุขมากๆยิ่งขึ้นไป โอเคนะครับสวัสดีครับ